สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการฝึกนะฮะ เขียน ซีเควน ในการสั่งให้ ไฟ วาย ศูนย์ กับ วาย หนึ่ง นะฮะเป็นไฟจราจรเนี่ยติดนะครับผม โดย ครั้งแรกก็จะให้ วาย ศูนย์ ติดก่อน เสร็จแล้วไปประมาณสักสี่วิก็ให้ วาย หนึ่ง ติด พอ วาย หนึ่ง ติดก็ให้ดับแล้วก็ วนมาที่ วาย ศูนย์ วนมาที่ วาย หนึ่ง นะครับ โดย โดยที่ คลิปนี้ผมจะใช้ คอยเป็นหลักนะครับจะจะไม่ใช้ คำสั่ง พิเศษ set reset นะครับผม โดยจะใช้ปุ่ม พี บี หนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นตัวกดนะครับผม ก็มาเริ่มเลยนะครับ เริ่มต้นผมสั่งกดนะฮะ แอล ดี เอ็กซ์ ยี่สิบ นะฮะคือปุ่ม พี บี หนึ่ง เสร็จแล้วผมบอกว่าโจทย์นี้ผมจะใช้คอยอย่างเดียวนะครับ ก็ผมก็สร้างคอยขึ้นมาตัวหนึ่ง ผมใช้ตัวช่วยนะคอย เอ็ม ศูนย์ แล้วกันนะ พอได้คอย เอ็ม ศูนย์ มานะฮะ เนื่องจากคอย เป็นเนื่องจากการกดนะฮะเป็นกดติดปล่อยดับนะฮะมันก็จะติดแค่แป๊บเดียวนะเพราะฉะนั้นเราต้อง holding ครับ ทำ self holding ให้กับคอยด้วยนะครับ แล้วก็ เอาหน้า contact ของคอย อ่าคราวนี้ติดติดยาวแล้ว ติดยาวพอที่จะ run timer ได้แล้วนะครับ เซตนะฮะก็เอาหน้า contact ของ เอ็ม ศูนย์ มาใช้ต่อนะครับสั่งอะไรสั่ง สั่ง run วาย ศูนย์ เลยเปิด output วาย ศูนย์ output วาย ศูนย์ ให้ติดไป ติดไปกี่นาทีสี่วิเนาะ อ่าสี่วิ เอา ที่ศูนย์ เค สี่สิบ ปุ๊บนะฮะ อ่านะครับ พอครบสี่วิให้ทำยังไงครับ ก็เอา timer มาใช้เลย นะ แอล ดี ที่ที่อะไรที่ศูนย์นะ อ่า พอเอา timer มาใช้เสร็จก็ให้ทำอะไรต่อครับ ก็สร้างคอยตัวถัดไปเพื่อ เพื่อที่ให้เขาทำ sequence ถัดไปนะครับ ก็คือ M out เอ็ม หนึ่ง เนาะ พอได้เอา เอ็ม หนึ่ง มา คอยมันยัง ยังไม่คงสถานะ on ก็ เอา หน้า contact เอ็ม หนึ่ง มา on เนาะ เพื่อ holding ครับ อ พอเขา on ยาวแล้วเสร็จปุ๊บทำไงครับนะฮะ เอาหน้า contact เอ็ม หนึ่ง มาใช้เลย แอล ดี เอ็ม หนึ่ง นะเสร็จแล้วให้เขาทำอะไรนะ ไปตัดก่อนนะฮะ ตัดชุดนี้ก่อน ตัด เอ็ม ศูนย์ ก่อน แอล ดี แอล ดี ไอ เอ็ม ศูนย์ อ่า ตัดปุ๊บนะฮะ พอ เอ็ม หนึ่ง ทำงานนะฮะพอเราจะเปิด วาย หนึ่ง ปุ๊บเราก็ตัด วาย ศูนย์ ให้ดับเลยนะฮะ พร้อมกันก็ให้เขา เอา วาย หนึ่ง เนาะ อ่า ไฟ วาย หนึ่ง ติดแล้วแล้วก็ สั่ง timer ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เอา ที หนึ่ง เค สี่สิบ เหมือนกันนะ ตึ้งอ่า เสร็จ พอ timer ที หนึ่ง ทำงานครบสี่วิ นะสี่วิก็เอาอะไรเอา timer มาใช้ แอล ดี ที หนึ่ง นะเห็นไหม พอได้ timer เสร็จแล้ว คราวนี้ครบแล้วไฟติดติดครบทั้งสองอ่าเป็นหมดรอบแล้วไฟเขียวติดแล้วเสร็จแล้วเราก็ ลูปนะฮะเราต้องวนกลับไปที่แถวนี้บรรทัดนี้ใหม่ เราทำยังไงก็ สร้างคอยมาอีกหนึ่งตัวแล้วกัน นะเพื่อทำเป็นตัวลูป เอ็ม สาม เนาะ แล้วก็อย่าลืม self holding มันด้วย O เอ็ม สาม ครับ เสร็จแล้ว ทำไงครับ เอา เอ็ม สาม เนี่ยไปใช้ที่นี่ insert เอ็ม สาม อ้อ เอ็ม สาม เอา เอ็ม สาม ไปวนนะ ไปวนเสร็จปุ๊บ อย่าลืมเอา เอ็ม สาม ไปตัด เอ็ม หนึ่ง ด้วยนะ ตอนที่ให้ เอ็ม สาม ทำงานต้องตัด เอ็ม หนึ่ง ด้วย แอล ดี แอล ดี ไอ เอ็ม สาม อ่า อันนี้ พอเข้ามาหน้าวนลูปปุ๊บเนี่ย มันจะวิ่งเข้ามาเส้นนี้นะวิ่งเข้ามาเส้นนี้ ทำให้ เอ็ม ศูนย์ ติด แต่บังเอิญ เอ็ม สาม ก็ยังติดอยู่นะฮะ มันก็บิดชนละ นะมันจะบิดชนนะเส้นนี้ก็มีไฟเข้า เอ็ม ศูนย์ เส้นนี้ก็มีไฟเข้า เอ็ม สาม มันทำให้ มันจะหยุดการทำงานค้างเพราะนั้น พอ เอ็ม สาม เข้า เอ็ม ศูนย์ ติดนะฮะ พอเราตัด เอ็ม สาม ไฟมันแทนที่จะวิ่งผ่านผ่านผ่านเส้นนี้พอ เอ็ม ศูนย์ ติดปุ๊บ มันก็จะเข้าโหมด Self Holding ของ เอ็ม ศูนย์ นะฮะ นั่นเราก็ตัด เอ็ม สาม ตรงนี้นะ แอล ดี ไอ เอ็ม ศูนย์ นะเอา เอ็ม ศูนย์ มาติด อ่าเสร็จแล้ว เนี่ยคือ การใช้ คอยนะครับในการตัดต่อนะครับผม ต่อในการเขียน sequence โดยเริ่มจาก sequence sequence แรกกดปุ่มปุ๊บนะฮะ เอ็ม ศูนย์ ติด แล้วก็ทำ self self holding ตัวเองนะ แล้วก็เอาหน้า contact เอ็ม ศูนย์ ไปสั่ง วาย ศูนย์ วาย ศูนย์ ทำงาน timer นับ นะฮะนับเสร็จปุ๊บ เอา timer มาใช้ เพื่อ เปิด เอ็ม หนึ่ง นะฮะ เอ็ม หนึ่ง self holding ตัวเอง แล้วก็เอาหน้า contact เอ็ม หนึ่ง ไป run วาย หนึ่ง นะฮะแล้วก็ timer นับย้อนหลังปุ๊บ นะเสร็จแล้วก็เอาหน้า contact timer สร้าง เอ็ม สาม เพื่อวนนะครับเพื่อวนนะ พอวนเสร็จปุ๊บก็ให้มันตัด นะเอา พอ เอ็ม ศูนย์ เอ็ม ศูนย์ ตอนแรกไม่ติดพอเอา เอ็ม สาม วนปุ๊บ เอ็ม ศูนย์ ติด ติดปุ๊บแต่ว่า เอ็ม สาม ยังติดอยู่ติดอยู่ก็ต้องตัด เอ็ม สาม ด้วยเพื่อที่ให้ มัน ไม่ชนกันนะครับเพราะนั้น เอ็ม ศูนย์ ตัด เอ็ม สาม เสร็จแล้วตรงนี้ก็ ทำงานปกตินะโอเค ก็ประมาณนี้โอเคไหนลองมารันดูสิ เอฟ สี่ กด พี บี หนึ่ง ตุ๊บ ตุ๊บ อ้าวโอ้ผิดครับผิดผิด ออนไลน์ ใครเอา เอ็ม สาม มาตัดตรงนี้ ใครเอา เอ็ม ศูนย์ มาตัดตรงนี้ต้อง เอ็ม สาม สิ นี่ อ่า ต้องเอา เอ็ม ศูนย์ มาตัดตรงนี้จะถูก ผิดโทษทีโทษทีผิดครับผิดครับ ผิด ผมทำผิดผมทำผิดต้อง เอ็ม หนึ่ง อ่า นี้ คราวนี้ถูกละ เอ็ม หนึ่ง อ่าเอา เอ็ม หนึ่ง มาตัด M ศูนย์ เอ็ม ศูนย์ นะฮะมาตัด เอ็ม ศูนย์ แล้วเอา เอ็ม สาม มาตัด เอ็ม หนึ่ง นะฮะ เสร็จแล้วโอเคต่อแล้วเอา เอ็ม ศูนย์ มาตัด เอ็ม สาม โอเคถูกคราวนี้ ชัวร์ อ่ะ ไล่ใหม่ อ่า มาลองกันดูเลย กดปุ่มตุ๊บ ไฟ วาย ศูนย์ ติด วนไป วาย หนึ่ง ตึ๊บ วนไป วาย ศูนย์ ตึ๊บ ครับ อ่านี่นะครับเป็นการ เขียน ซีเควนนะครับเขียน ซีเควนนะ เพื่อ ทำให้ไฟ จราจรนะฮะวนเปิดนะครับผม โดยใช้คอยนะครับคอยเป็นหลักนะฮะ ใช้คอยตัดต่อโอเค ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ